สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy ของแท้ต้อง กินกาแฟก่อนเริ่มคลิป ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่แกะสูตรเพลงดังครับ รายการที่จะพาคุณมาดูว่าข้างในเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยมันมีองค์ประกอบทางดนตรีอะไรบ้าง ดำเนินรายการโดยผมเองนะครับ Boo Quincy ผมก็จะทำเพลงนั้นขึ้นมาใหม่ด้วยอุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมมีทำให้เหมือนที่สุดเลย เราจะได้รู้ว่าข้างในเพลงเนี่ยมันมีองค์ประกอบทางดนตรีอะไรบ้างนะครับ และแน่นอนวันนี้นะครับ หยุดไม่อยู่แล้วนะครับ กระแสของเพลงนี้ TOBII Hotel Lobby อ่าวันนี้เราก็จะใช้เป็น FL Studio นะครับ เราไม่ได้ทำโปรแกรมนี้มานานมากๆแล้วนะ ก็เอาใจคนใช้ FL กันหน่อยนะ เพราะว่าคนที่ทำ beat เพลงนี้เนี่ย จะบอกว่าเขาก็ใช้ FL Studio เหมือนกันนะครับ Shout out to Eco on the Track นะครับ คนที่ทำ beat เพลงนี้ น้องเก่งมากแล้วก็ควรค่ากับการถูกค้นพบมานานแล้วนะครับ ไปดูสัมภาษณ์น้องได้นะ ผมเคยสัมภาษณ์น้องไว้นะฮะ
แล้วเราก็ แนวแนวเนี่ยครับพี่มันจะเด่นเด่นตรงพวกเอ่อทางคอร์ดกับเครื่องดนตรีครับ
ก็ถูก
อันนี้ท่อน verse อันนี้ผมก็จะ chop เหมือนเดิมใช่
อ่าก็มาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นท่อนเอ่อท่อนคอรัสของเขา มาพูดถึงเรื่องของแนวเพลงของเพลงนี้กันหน่อยดีไหม เพลงนี้เนี่ยมันจะมีความเป็นอาม่าเปียโนเป็น เอ เอ็ม เอ แล้วก็เปียโนนะครับ เป็นแนวใหม่ที่ผมก็เพิ่งค้นพบเหมือนกันนะ ใครที่เกิดยังไม่รู้จักแนวนี้ลองไปฟังศิลปินที่ชื่อว่า Wizkid นะครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างเลย มี Chris Brown บางเพลงก็ใช่นะคะ คือเพลงเขาจะคล้ายๆกับเอ่อ Reggaeton Reggaeton ก็อย่างเช่น โฟร์ Eve อย่างเช่นเอ่อ Les Rafem นะครับ อันนี้คือที่ผมคิดเร็วๆนะ ก็จะเป็นประมาณนั้น ทางฝั่งอเมริกาก็มี มีเยอะมากๆเลย ลอง search ดูนะครับคำว่า Reggaeton คือกลองเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังแต่เสียง กระเดื่องกับเสียง snare นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ สังเกตว่ามันจะเป็นแบบเหมือนลาตินลาตินหน่อยวะ คือถ้าเป็นเรเกตอนเนี่ยเขาจะมาแบบตึกโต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 ตึกเนี่ยเขาจะต่อกันไปนะครับ ถ้าเป็นเอ่ออาม่าเปียโนเนี่ยมันจะมีความผสมผสมนิดหน่อย จะมีความเป็นชาวเกาะชาวเกาะอย่างที่บอกเนาะแล้วก็พอเป็นชาวเกาะปุ๊บเราก็ต้องใช้เสียงที่มันเป็น percussion ที่เป็นคองก้ากับคองโก้นะครับ เป็นกลองคล้ายๆ ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกมันคือกลองกีฬาสีอะที่เขาไว้ตีกันกลองลูกเสืออะไรประมาณนี้นะครับ เสียงมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมนะฮะแล้วก็จะมีพวกอันนี้ก็คือพวกคองก้าคองโก้หมดเลยนะพอมาเล่นด้วยกันครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ฮะก็คือเวลาผมทำเนี่ยผมเริ่มจากตรงนี้ไปเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่เด่นที่สุดของเพลงเนาะแล้วก็จะมาเติมพวก shaker ครับ shaker ก็คือเอ่อตัวที่เป็น percussion เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับ มันเอาไว้แบบเขย่าให้จังหวะเนาะนี่เติม shaker เข้าไปสองอันคือถามว่าทำไมถึงต้องเป็น shaker นะ คือถ้าเป็น hi-hat เนี่ยเสียงมันจะแข็งครับ แล้วมันจะเพลงมันเพลงมันจะแข็งขึ้นไปเลยนะ อันนี้เพลงมันยังมีความนุ่มอยู่นะ สังเกตว่าพวก percussion แบบที่เป็นคองก้าคองโก้เนี่ย มันเป็น percussion ที่เป็นเครื่องดนตรีจริง มันไม่ใช่แบบอะไรที่เป็นเสียงสังเคราะห์ ถ้าเป็นเสียงสังเคราะห์เนี่ยมันจะฟังดูแข็งไปเลยนะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของแนวนี้เหมือนกัน การใช้เครื่องดนตรีที่เป็นแบบความชนเผ่า ความแบบชาวเกาะหน่อยนะฮะ อ่า นี่ก็คือเรื่องของกลองนะ จะเป็นประมาณนี้ อ๋อ เรื่องอีกอันนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงอันนี้อย่างเดียวนะ ลองฟังดูฮะอันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันคือ เอ็กโอ เอ็กซ์ ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็น เอ็กโอ เอ็กซ์ เพราะผมไม่รู้ จนกระทั่งผมมาศึกษาแนวเพลงนะครับ ผมมาศึกษาแบบเข้าไปใน Reddit แล้วถามว่า Wizkid เนี่ยเขาใช้เขาใช้ เอ็กโอ เอ็กซ์ อะไรนะ ปรากฏมันมีคนบอกว่าเขาใช้ Log Drum นี่เสียงมันจะเป็นแบบนี้ คือมัน เป็น เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ อีกประเภทหนึ่งละกัน เออ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ไปที่มามันคืออะไร แต่ผมรู้ว่ามันเรียกว่า log drum นะครับ ถ้าเกิดคุณลอง search ใน Splice มันก็จะขึ้น นี่ เนี่ย นี่คือเสียง log drum ทั้งหมด นะ เสียงมันก็เท่ดีนะ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็น sound ที่สมัยใหม่ sound ตอนนี้ที่เขาใช้กันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยได้ยิน sound นี้ที่ไหนมาก่อน เราได้ยิน sound นี้กับแนว Amapiano เห็นไหมเนี่ย Amapiano Amapiano เนาะ ใครที่เกิดอยาก ทำ sound สมัยใหม่ก็ลองไปใช้จาก เอ โอ เอ็กซ์ เนี่ยลองไปใช้แบบนี้ดูนะ อาจจะได้แบบส่วนผสมใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน แล้วเพลงคุณก็จะโดดเด่นไปเลยนะครับ เพราะว่าในตลาดยังไม่มีใครใช้นะ อ่า แล้วก็แน่นอนนะครับ พอเราเอามารวมกันทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะรวมเสียง log drum กับกลอง นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่แหละ อันนี้ก็คือหัวใจสำคัญของเพลงนะ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ถ้าจะเป็นทั้งหมดของเพลงแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกคอร์ดนะ อ่ะ มาดูคอร์ดกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะ ให้ดูแค่คอร์ดนะฮะ คอร์ดของเพลงนี้ ผมใช้เป็น Rose ครับ อ่ะ สังเกตว่ามันจะมีสองตัวเนาะ เออ ผม ผมฟังได้เป็นแบบนั้นนะฮะ คือเขาจะมีตัวหนึ่งเล่น จังหวะหนึ่ง แล้วตัวหนึ่งเล่นอีกจังหวะหนึ่ง เนี่ย สังเกตว่า เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะ ตัวหนึ่งเล่นจังหวะตรงนี้ ตัวหนึ่งเล่นอีกจังหวะหนึ่ง ตัวหนึ่งเล่นนี้ ตัวหนึ่งเล่นตรงนี้นะ สลับกันไป เป็นแบบนี้ฮะ อ่า ก็เป็น เอ่อ การเล่นที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ คือถ้าเกิดว่าเขา เล่นให้มันอยู่จังหวะเดียวกัน แบบเนี้ย เนี่ย ก็ อาจจะทำได้ อาจจะเป็นการ layer เสียง หรือว่าอาจจะทำให้ เสียงมันขี่กันเอง หมายถึงว่าพอคุณเล่นสองเสียง ในจังหวะเดียวกันแล้วเนี่ย กลายเป็นเสียงมันแย่งกันออก เนี่ย บางทีก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็เป็นการแบบการจัดการการ arrangement นะนะว่า เอ่อ คุณจะวางเสียงตรงไหนดี placement ของเสียงควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ ทำให้เพลงมันไม่ดูแน่นจนเกินไป อ่าอันนี้เขาก็น่าจะดีไซน์มาแล้วได้ออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งลงตัวมากๆเลยนะฮะอ่าพอผมเอาทุกอย่างมารวมกันนะครับผมเอาเปียโนใช่ไหมที่เป็น Rhodes แล้วก็ มีพวกกลอง นี่ผมจะลองเปิดทั้งหมดนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ หลักๆของเพลงมันคือประมาณนี้เลยแค่นี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีท่อนแบบท่อนเอ่อ pre-chorus มีการเล่นกับจังหวะเล็กน้อยเนี่ยอันนี้เป็นจังหวะที่เรียกว่า triplet นะสังเกตว่ามันมันไม่ลงห้องเห็นปะ ตรงนี้นะฮะโอ้ นี่ สังเกตว่ามันไม่ลงห้องเห็นไหมมันไม่ตรงกับห้องแล้วผมทำยังไงให้มันมาอยู่ตรงกลางอะไรอย่างนี้นะก็ กดตรงนี้ ข้างบนนี่นะฮะเป็น one third ไม่ใช่เป็น one six อ่านี่นะฮะ ก็มันก็จะ snap to grid แบบนี้ได้นะครับผมเออท่อน intro ก็มีส่วนที่น่าสนใจนะส่วนที่เป็นตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะฮะ อันนี้เป็น ตอนที่จะออกห้อง เดี๋ยวลองเล่นให้ฟัง เนี่ยตรงเนี้ยเท่มากเลยนะมันแบบ มันทำให้เพลงดูแบบ ลองฟังดู ตึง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 เนี้ยอ่าแบบ นี่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเออเป็นเป็น eight oh eight roll อะนะ ก็เราจะใช้เป็น one third หรือเปล่าไม่ใช่ one six อ่าใช่ เนี่ยทำการแบบว่า ทำให้มันมีจังหวะเร่งจังหวะมากขึ้นนะ ผมว่าเท่พูดอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้เพลงดูแบบ จากเพลงที่มัน จังหวะมันนิ่งๆเนี่ยเราใช้พวกเนี้ยเพื่อเร่งจังหวะของเพลงนะครับทำให้มันมีความน่าตื่นเต้นมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเพลงนะพอผมมาทำเนี่ยพอผมมาทำแบบนี้ผมก็จะเห็นรายละเอียดพวกนี้ชัดมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องทำเป็นพิเศษเราเราต้องจ้องกับมันเป็นพิเศษเนาะผมก็เอามาบอกทุกคนนะครับพอเล่นทั้งหมด ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เพลง Hotel Lobby ของ TOBII กระแสหยุดไม่อยู่จริงๆ คือแบบมันเป็นแนวที่ใหม่อย่างที่ผมบอกนะ มันคนยังไม่ค่อยใช้แนวนี้ในการทำเพลง อาจจะเห็นบ้างเพลงสองเพลง แต่ว่ามันแบบยังไม่ mass อะเออพอเวลาเราได้ยินเสียงอะไรที่แบบเราไม่คุ้นหูเราก็เลย เฮ้ย มันแปลกๆดีนะ ก็ดีใจด้วยสำหรับ TOBII แล้วก็สำหรับ Echo on the Track นะครับ ที่แบบ made it สักทีน้องทำเพลงกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ค้นพบสไตล์ที่เป็นของตัวเองแล้วมัน work กับตลาดแล้ว โอ้สุดยอดมากๆ แน่นอนครับ และนี่ก็คือแกะสูตรเพลงดังนะครับ รายการที่จะพาคุณมาดูว่าข้างในมันมีดนตรีเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ข้างในมันมีองค์ประกอบทางดนตรีอะไรบ้างของเพลงแต่ละเพลงนะที่ผมเลือกมานะครับผมขอฝากคอร์สไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากทำเพลงสำหรับใครที่แบบดูวันนี้ไม่รู้เรื่องนะ ผมมีคอร์ส Logic อยู่นะครับผมสำหรับมือใหม่นะ เป็นคอร์สที่การันตีว่าคุณจะทำเพลงเป็นแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ เอ ไอ ทำเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ความรู้ทางด้านทฤษฎีดนตรีหรืออะไรเลยนะ ขอแค่คุณมีเครื่อง Mac แล้วก็มีโปรแกรม Logic Pro X เนาะผมก็จะสอนให้คุณเป็นอ่ะ คือยังไงคุณก็ต้องทำเป็นแน่นอนนะครับ ไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ boo quincy dot com นะครับ ผมก็ลงรายละเอียดทั้งหมดไว้ แล้วก็จะมีคอร์สที่เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนออนไลน์ หรือว่าจะเป็นเรียนแบบเอ่อนอกสถานที่ผมก็รับสอนนะสำหรับใครที่อยากทำ arrangement ผมจะเน้นไปทาง arrangement แล้วก็ mixing ก็รับสอนเหมือนกัน หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอยากเอ่อรู้มุมมองในการ mixing ของผมอะไรเงี้ยเออผมก็จะสอนแบบความรู้ทั้งหมดเท่าที่ผมมีนะครับ ไปดูรายละเอียดได้เช่นกัน เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ boo quincy dot com นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเพลงอะไรอย่าลืมติดตามชมกับ Boo Quincy วันนี้สวัสดีครับ